ครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ผมได้ใช้ปฏิบัติทุกวันแทบจะทุกชั่วโมง จำได้ไม่เคยลืม และก็ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดก็สามารถใช้ร่วมกันได้ นั่นก็คือ มรรคมีองค์แปดในข้อที่6คืออะไรครับ ก็คือสัมมาวายามะ สัมมาวายามะเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างไร ก็เราจะมีการตั้งสติ เพื่อที่จะ ระมัดระวังสิ่งที่ เป็นบาปเป็นอกุศลนะที่มันยังไม่เกิด ก็อย่าให้มันเกิดนะ ถ้าเรามีสติที่แววไวมีแข็งแรงขนาดนั้น กิเลสมันก็ไม่เกิดได้แต่ถ้าเกิดในช่วงไหนที่เราสติอ่อน กิเลสครอบงำเราแล้วเราก็ เสียท่ากิเลสแล้วเนี่ยกิเลสมันกำลังจะเข้าประตูลิฟต์ เรามีกำลังที่จะไป จัดการให้อกุศลที่เกิดแล้วเนี่ยไม่ให้มันเกิดเราก็ถึงต้องไปละมัน อันนี้คือ สังวรประธานแล้วก็ปหานประธาน ส่วนภาวนาประธานนั้น ก็ทำไปกับมรรคทุกๆมรรคเลยนะครับส่วน สัมมาประธานข้อที่4นี่ผมยังทำไม่ค่อยเก่งครับท่าน คือ ลักขณาประธาน คือยังรักษาไม่อยู่ นะ แต่ถึงอย่างไรผมก็ได้ผลว่าถ้าเราทำสัมมาวายามะได้ถูกต้องเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะมีสัมมาทิฏฐิ ที่จะพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ผมก็กำลังฝึกหัดปฏิบัติอยู่ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่ธาตุ ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา เอาแค่นี้ก่อนครับท่านครับ
สาธุ อาจารย์แป้งนี่ก็บันทึกอะไรไปเยอะแยะแต่ไม่เคยอ่านทวนเลย ก็คือมันไม่มีอนุรักษณาประทานนะ รองพอนี่เป็นอะไรกูรูแป้งเนี่ย